เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย เออห้องมาดูห้องมา ห้องมาดู เอ๊ะ สบายดีเด้อพี่น้องพระเอกน้อยก็ตื่นแล้วเด้อป้าลุง กันตอนนี้กำลังกำก่อสาร มาหามสิเกลือยังลูกเกลือยัง เกลือเป็ดหรือเกลือไก่ ห้องมาดูห้องมา ห้องแม่ดู ห้องแม่ดู
ของแม่แม่สิ
โอ้ยบัดเพิ่นอย่างห้องนะบ่ต้องบอก อ่ะแม่เหรอเลยห้องแม่ให้ให้ป้าลุงฟังดู ป้าลุงอยากฟังเสียงหมอหามนั่น ฮะห้องแม่ดู ห้องมาดูสะ ใช่เพิ่นเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ กินข้าว เป็ดกันนี้ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง หืม เป็ดไก่หรือเป็ดไก่ มันสิเกลือเป็ดเกลือไก่บ่ เออ <laughs> โดยเกลือมันห้องมันมา ห้องมาจิ๊กจิ๊ก จิ๊ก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  อืมห้องมา เอ๊ะเพิ่นน่ะ อ่ะวานลงให้มันวานลงให้เบิด วานลง โอ้ตาเขียวใส่แม่ป้าลุงมึงดูปู ความตาเขียว ดู ธรรมดาเด้อนี่เด้อป้าลุงเด้อ ใช้เห็ดตาเขียวดูเห็ดตาเขียว เห็ดตาเขียวใส่ดูฮะ ต้องมาพิงขาแม่อีกได้ อยู่กันสามคนมื้อนี้น้องเนยน้องณัชชายังไปเรียน อยู่กับแม่ย่า เห็ดตาเขียวดูฮะตาเขียว ผูไปหาเจ้าได้แม่ คือบอกแม่ย่า มาเด้อ มาเด้อมาเอานี่มาล้างขวดนมเด้อนี่เด้อ มาเร็วๆมาล้างขวดนมเด้อ มาเด้อ นั่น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 โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนี้ย่างเก่งแลนเก่ง ไปเลย อ่ะไปเอาขวดนมมาล้างเร็วๆได้ไหมล้างขวดนมเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หาแม่เร็ว พี่เด้อพี่เด้อ โหน ความดื้อป้าลูกเอ้ย เพียงหน้าเปียกไว้แล้วเพียงหน้าน้อยนี่ อาบน้ำ พูน เดี๋ยวเฮ็ดติแล้วนะอาบดีๆอาบดีๆ เอออันกินกล้วยไปน้ำกินกล้วยไปน้ำ อืมกินจนสิเบิดเครื่องหน่วยพี่น้อง กิน ป้อนกล้วยไปน้ำอาบน้ำน้ำ บ่ให้เพิ่นอาบหลายดอก บ่ให้เพิ่นเล่นหลายดอกพี่น้องเอ้ยประมาณสิบนาที จังอาให้เพิ่นอลีบัด บ่เอาหยัง เอาจอกบ่ บ่ โอ้ยโอ้ยลื่นซะเด้อ อืมเอา อืม โอ้ได้สองอันแล้วบัด อืมเอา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  อ่ะกินกล้วยไปน้ำ อืม อาบน้ำอย่างมีความสุขกินไปนำอาบไปนำ โถ่ อ่ะ เบิดแล้ว กินอีกแน่จังหน่อยอืม จังอ้วนจังใหญ่ไว้ อืม อ้าวขอตาเจ้าของใช่เนาะ อืม โถ อาบน้ำแล้วแล้วสิมาแต่งหน้าบ่บัดนี้บ่ เป็นปลาเอื้อยบ่ ฮะ โหตาเขียวแต่เฮ้ยเป็นไงอันนี้ เออโหโอ้แต่งหน้าได้บัดนี้ป้าลุงเอ้ย ร้อยหนึ่ง มือหนึ่งพันเหตุการณ์ โอ้ย ทำจับปูใส่กระด้ง อย่าอย่าเออทาครีมอีกโอ้ลูบใส่หัวอีกบาดนี่ โอ้ฟูดทิมไปอีก เออ เออโอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะทาครีมทาครีม ทาในขี้แห่นะ รักแร้นะทาเนี่ย อืมทาครีมตัวนั้นตัวนี้ ของอลีดเพิ่นดอกอันนี้นะ ครีมของอลีดของเฮาน่ะบ่ได้มีหยังหลายมีแต่หวานหางจระเข้ ก็แป้งฟองหนึ่งมันพอ อืมโอ้พูนทาครีมอีก อันนี้ที่เห็นน่ะก็กล่องนมเพิ่นพี่น้องเอ้ย นมก็บ่ค่อยกินหลายแต่ว่าส่งแบบเฮาส่งหลายเด้ แปดบวงต่ออันแปดออนโลด เสื้อก็ อืมสิทาครีมบ่อันนี้มันเบิดอายุแล้วเออเตใส่มือให้เพิ่นเพิ่นว่า บ่บ่มีแล้วครีมบังคับไปทางใดซะ ใช้ทาแป้งทาแป้งผู้ป้องใหญ่ๆผู้มาสิทาให้มาเอามาแป้งนะ นี่ เด้นี่มาเอามือมา เอามามือนะสิทาให้นี่ อ้าว อาบน้ำแล้วแล้วแวนแล่นเขาอ่านคันแวนโลด ทาแป้งทาครีมมาได้ บ่มีเงินแล้ว ถาม เขามีแล้ว ซื้อนมมาแล้ว ซื้อนมแล้วแม่ซื้อนมแล้วเงินบ่หันนะ อ่ะมาสิทาแป้งให้เนี่ย เออมาเอาแบมือมาแบมือ เออสิทาแป้งให้อ่ะทาเด้อ เอออ่ะทาแบมือขอเออ อ้าวทาบัดนี้ อืมโอ้ โอ้ ยังแวนมึงดูบัดนี้คือใช่บ่ อ่ะยังแวนมึงดู <laughs> เป็นได้บัดนี้ ไผลอยอยู่บ่ แต่ข้าวบ่ฮั่นนะคันแขวบ่ทันปงนะเขาบ่ให้เด็กน้อยเยื่องแวนเด้ ยันเห็นแม่กำเนิด แม่เก่า มื้อนี้เยื่องโลด แต่บางห้ามนะแขวเต็มปากแล้วอันผู้เกิดอันพ่อบางห้ามนะฮะก็แขวสองเหล่ม บางคนก็ สาไว้บ่คือกันเนาะ อันนี้เกิดมากินแม่ย่าเปล่า อืม ลายก็เต็มโตพุ่นน่ะมีแต่ปานดำๆเต็มโตเต็มดาก เอาอีกบ่อ่ะมาสิทาให้อีกอ้าวทาแก้มทาแก้มทาแก้ม อืม อืม ทาบริดนะทาบ่โอ้ยทาตาโอ้ทาคิ้วโอ้ตาแต่หัวล้านนะ <laughs> เอาอีกบ่อ่าเอาอีกอ้าว พอเด้อบัดนี้เด้อโอ้ ทาหยังอีกบัดนี้ เงินกระเป๋าเงินเพิ่นอยู่นำแม่พี่ลูกอยู่นำแม่พี่ เอาไว้ซื้อนมให้ บ่ได้ใส่ไว้เพิ่น เบิ่งคือนางเขามอแข็งแม็กอยู่ก็จริงอยู่พี่น้องเอ้ย บางเทื่อบางที อืม อ่ะเฮ็ดจังไดบัดนี้ บ่หาม อืม <laughs>
มาใส่เสื้อสายเดียวมาแต่งเพศบ่นะ
อืม เป็นลูกหลานแม่ใหญ่จืดแม่ใหญ่แหลมหมดแล้วนี่
มาคำน้อยจะเป็นงามเท่าบัดนี้
โอ้ยหล่ออลีผู้ท่าเองผู้ บ้าบ้า ไผงอไผรอยกมือขึ้น โอ้ยหล่อไผงามยกมือขึ้น มาสิเป็นกระเทยบ่ใหญ่มากเลยบ่ เป็นกระเทยก็เป็นรถเด้อ หาเงินเก่งๆเด้อเลี้ยงตัวเองกุ้มเด้อ เป็นพ่อโลดแม่นี่ หามาหามเลี้ยงตัวเองกุ้มนี่พ่อโลด อืม <laughs> เมื่อยเล่นอะไรเด้บาดนี่แต่งตัวแล้วมานอนกินนมบาดนี่ พระเอกน้อยเฮา เมื่อยแล้วบ่เมื่อยเล่นแล้วบ่ อาบน้ำแล้วสบายตัวชมๆเลยอะติ๊ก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  อะติ๊ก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  เอ้ยเนยมาแล้ว เอ้ยเนยมาแล้ว เออเอ้ยเนยมาแล้วลูกเอ้ยเนยมาแล้วเออเออเออผู้ไปเบิ่งน้ำเอ้ยเนยผู้เด้ เอ้ยเนยได้หยังมาฝากน้องเนาะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง เบิดบ่เงินถือไปนะ
เขาซื้อปื้มอันนี้ปื้มเซ็ง
เออผู้
ใกล้สิเซ็งแหละมื้ออื่นก็ใช่บ่มีนะไปบ้าน
พอดาวไปแต่เฮิงแหละ
เอาเห็นแล้วได้ เออ เออเฮียเสียงแล้วเลิก
พูด
ไม่เขียนเลย เขาเขียนบ่แล้ว ทำก็ยังได้ยังมาทำ
น่าเลยละชาติยังมาฝากน้องเนาะ
เอาทิ่มปุ๊บเลยเนี่ย
ผู้ไปหาเอื้อยนะจ้าแล้วบาดนี้บ่
เออ เออ เอื่อยนะ เออ
ใช้ลูกใช้ห้องเอื้อยลูกห้องเอื้อย
เออปื้มปื้มปื้ม นี่ห้ามเลยยังไงผัก
นั่นไปเอาละแม่เว้ย
นั่นน่ะเจ็บหน่อย
กระเต็บต้อย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ใจหมู
เอาเข้ากัน
ถูกก่อนถูก
ทูทูเอาทูเอาทูเอาเลยใช้กิน
บ่อยากถูกแล้วบัดเก่าถูกแยกๆแยก
ทูทูเอาเด้อทูเอาเออสิพาไป
อืม
ถูกบ่ให้เด้อคันบ่ถูกบ่ให้
วัดนะวะทูเอาทูเอา ทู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 
บ่ให้บ่ถูก
ถูกก่อน
ทูก่อนทูก่อน ทูจ้าทูจ้าทูก่อนทูจ้าเฮ้ย
ไอ้เก่าเฮ็ดแงะๆๆ
ทูจ้าดูทูจ้า
บ่อยากถูกแล้วบัดนี้
อืมอืมจ้ะ เอ้ยเจ็บดิ ให้กระเต็บหน่อยเด้อเบิ่งสิพายเอาขนมให้บักหลากิน
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
กลับมาแต่โรงเรียนปะลุงเลย ถูกให้การบ้านใกล้สิสอบใกล้สิปิดเทอมแล้วมือได้เซ็งนะ
มื้ออื่นก็เดือนหา
อืมเดือนหาแล้วเซ็งบ่ครูอ่ะ
เดือนจักหน่อยนี่แหละ แล้วมันก็สิมีมื้ออะไรมากินน้ำอื่น กินน้ำแน่
ยังไงก็เซ็ง
เอาคือว่าจะกิน
เอาให้น้องกินได้เพราะขนมอีหยังบ่ให้กินเด้อขนมเด้อลูกสาวกินเบิดโลด
อันนี้เป็นเป็นก่อนน้ำตาล
อืม น้ำตาลก็บ่ให้น้องกินก็อย่า
บ้าบ้าบ้า ใส่หัว ของห้าเต็มหลอดเลยของห้านะเอาเร็วๆ
เอา
เต็มกระถอดออกเลย
นี่น้อง เลย เอาเร็วๆ
อืม กินโลดจุ๊บเจ้ากินโลดบ่ต้องให้น้องกินก็อย่า
อยากกินเอ้ยอยากกินเอ้ยนั้น
มาห้ามบ่ได้ลูกมาห้ามกินบ่ได้ลูกกินไปทั่วทีบจักหน่อยอ้วกออกคือเมื่อวานนี่
น่ะท้องบ่ดีนะ
อือ
กินให้ไว้บ่มันเห็น
อืม
นั่นหน่อยมันเห็นกับท้องบ่ใส่มันอ่อน น่ะเบิ่งหน้าเขา
บ่ได้กินแล้วมาหาแม่แล้วบัดนี้
อืม
เออไปแล้วแม่สิซื้อให้ดอก
กินน้ำแม่
อืม
แม่ก็บ่มีแนวขนมซ้ำ
อืมบ่มี
แม่บ่มีขนมซ้ำลูกแม่บ่มีขนม
เอามากล้วยกินก็บ่กิน
เอาที่นมนะ ขนมมาหามเท่าเจ๊เบิดแล้วบ่
หากันนะ
กล้วยทงบักใหญ่มือน่ะ
โอ้หัวจังไป
กล้วยซื้อมาทงบักใหญ่
อืม
ถ้าเต็มร้อยของจะนะ
เบิดแล้วบ่ขนมน้อง ห้ามกินนมเด้อ
จับเอาจับเอา
คือเองคือเอง
ถือเอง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 
เออนมน่ะบ่มีลูกแม่บ่ได้ซื้อ
ตัวนี้ให้ตอบบ่ได้อยู่ตัวนี้นะเบิ่งแน่จ้าตัวนี้แข็งตอบบ่ได้
ตอนน่ะ
ให้ห้องแต่เช้านี่จ้ะห้องไม่เฒ่า
อืม
เท่านี่
อ้าวสิเจ้าขึ้นไปยังน่ะ
อืมเบิ่งเอ้ยเนยนะเบิ่งเอ้ยเนย
ไปซื้อปื้ม ปื้มหัวใหญ่เซ็ง
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเริ่มสอเลย